สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวแก่งลานรักนะคะ อยู่ที่สระบุรีเนาะวันนี้ถนนก็ค่อนข้างที่จะโล่งรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แวะเติมน้ำตาลกันสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแก่งลานรักแล้วนะคะ หลังจากขนของเสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะก็มานั่งถ่ายรูปรอพี่ๆเขากางเต็นท์นะคะ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันนิดนึง คำว่านิดนึงไม่มีอยู่จริงนะคะทุกคน นี่คือเบื้องหลังนะคะว่าใครเป็นคนกางเต็นท์ให้เรานอนคืนนี้นะคะ ทะแดนนี่แหละค่ะสองตายายคู่นี้ค่ะกางเต็นท์ให้เรานอน นี่คือรูปบรรยากาศช่วงตอนกลางวันนะคะ แดดจะร้อนมากเลยค่ะ หลังจากที่จัดแจงที่หลับที่นอนเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็แวะไปไหว้พระที่ใกล้ๆกับจุดกางเต็นท์นะคะ วัดนี้มีชื่อว่า วัดป่าสว่างบุญค่ะ มีพระมหาเจดีย์400 ยอดนะคะ ใครที่มากางเต็นท์แถวนี้ก็แวะมาไหว้พระกันนะคะ เขาบอกว่าที่ทางด้านเชิงเขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีพระสีหไสยาสน์ที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ว้าว แต่ช่วงกลางวันแดดจะร้อนนิดนึงนะคะ พวกเราก็เลยไม่ได้แวะไปไหว้ค่ะ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปนอนรอที่เต็นท์เหมือนเดิมค่ะ รอพี่ๆเขาทำกับข้าวให้ทานเย็นนี้นะคะ ไปดูกันมีอะไรบ้าง อันนี้คือหม้อหุงข้าวนะคะ ไม่ใช่จานดาวเทียมนะคะทุกคน <laughs> ไปดูกับข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นต้มยำทะเลรวมมิตรนะคะ น้ำเข้มข้นมากค่ะ ต่อไปเป็นไข่เจียวค่ะ อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลย อันนี้คือกล่องเครื่องปรุงนะคะ ที่เราเตรียมไปกางเต็นท์กันนะคะ อันนี้เป็นหมูมะนาวนะคะ น้ำจิ้มเลิศมากค่ะ เมนูต่อไปเป็นหมูทอดไข่ต้มแล้วก็ยำรวมมิตรทะเลค่ะ ภาพบรรยากาศค่ำคืนนี้ค่ะ ที่แก่งลานรักนะคะ รูปก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นอนดูพระจันทร์กันค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับไปทำงานกันแล้วนะคะ <sighs> แย่จัง เพื่อนรักแหละเนาะถึงทำหน้าตาแบบนี้ <laughs> ตอนนี้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบาย